กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามกำลังเตรียมที่จะดำเนินการพิธีกรรมประวัติศาสตร์อีกครั้งร่วมกับนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนใหม่ เคียร์ สตาร์เมอร์ ท่าทางเชิงสัญลักษณ์ที่แพร่หลายในประวัติศาสตร์ซึ่งเน้นย้ำถึงความต่อเนื่องและความภักดีต่อมงกุฎ พิธีจูบมือมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์อังกฤษ ดังที่กระจกอธิบายพิธีกรรมนี้เกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่หรือสมาชิกสภาองคมนตรีคุกเข่าต่อหน้ากษัตริย์หรือราชินีแล้วเอามือแตะริมฝีปาก ท่าทางนี้ถือเป็นการกระทำแห่งความจงรักภักดีขั้นสูงสุด มีมาตั้งแต่สมัยโบราณที่ความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง บารอนเนส มอร์แกน อดีตรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวถึงประสบการณ์ดังกล่าวว่า น่าวิตกที่สุดในชีวิตของเธอเมื่อเธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นองคมนตรี เธอสารภาพว่าฉันลืมหายใจ เพราะฉันใกล้ชิดกับพระมหากษัตริย์มาก พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้เตือนผู้เข้าร่วมแต่ละคนถึงความจริงจังและศักดิ์ศรีของความรับผิดชอบใหม่ของพวกเขา ท่าทางเชิงสัญลักษณ์หรือท่าทางที่ยังมีความสำคัญทางการเมือง แม้ว่าสำนวนจูบมือจะบ่งบอกถึงการสัมผัสทางกายแต่ความคิดเห็นที่แตกต่างกันกับความเป็นจริงของท่าทางนี้ในยุคปัจจุบัน กอร์ดอน บราวน์ อดีตนายกรัฐมนตรีอ้างในอัตชีวประวัติของเขาว่ามีเพียงการจับมือกันระหว่างเขากับราชินีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในทางตรงกันข้ามโทนี่แบลร์รายงานว่าเขาได้รับคำแนะนำให้ใช้ริมฝีปากของเธอลูบไล้พระหัตถ์ของพระราชินีอย่างประณีต เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติดังกล่าวได้พัฒนาไปตามกาลเวลา แม้ว่าแก่นแท้ของพิธีกรรมยังคงไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือการแสดงความภักดีและความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ ลิซ ทรัสนายกรัฐมนตรีคนสุดท้ายในรัชสมัยของสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่สองต้องไปที่บัลมอรัลในสกอตแลนด์เพื่อประกอบพิธีกรรมนี้ เนื่องจากสุขภาพของพระราชินีไม่ยอมให้ทำในลอนดอน ท่าทางที่เน้นการเปลี่ยนแปลง การจูบมือถือเป็นการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างเป็นทางการ หลังจากพิธีนี้เคียร์ สตาร์เมอร์จะได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ ตามธรรมเนียมแล้วผู้นำทางการเมืองคนใหม่จะไปที่พระราชวังบักกิงแฮมด้วยรถของเขาเอง และออกจากรถของนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการถ่ายโอนอำนาจ คีร์ สตาร์เมอร์จึงควรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามในรัชสมัยพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามต่อจากลิซ ทรัสและริชิซูนาคพิธีกรรมนี้แม้จะแพร่หลายในประวัติศาสตร์ แต่ก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของความต่อเนื่องและความมั่นคงในการเมืองของอังกฤษ เขายังจำได้ว่าแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำ แต่สถาบันกษัตริย์ยังคงเป็นเสาหลักสำคัญของชีวิตสาธารณะในสหราชอาณาจักร